สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย Miura Discover Perfection Men's Toy นะฮะ สนับสนุนโดย Artofgolf นะฮะ แล้ววันนี้นะครับ อยู่กันที่ Art of Golf Fitting Studio ครับผมนะแล้ววันนี้ product ที่เราจะนำมา Review นะฮะ เป็นอีกหนึ่ง product นะครับ ที่มีความสำคัญมาก ๆ ครับผมก็คือตัวก้านนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยก้านที่เราจะนำมา Review เนี่ยคือก้านตัวเป็น Fairway Wood หลายท่านจะ เรียกว่ามีข้อสงสัยนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮะตัวก้านที่เป็น Fairway เนี่ยนะครับผมเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเอาก้านไม้หนึ่งเนี่ยไป trim หรือไปตัดออกนะฮะจะไม่มีก้านที่เรียกว่าใส่ Fairway โดยเฉพาะนะฮะคือก้าน Fairway เนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยสมมุติว่าเราใช้ก้านไม้หนึ่งเนี่ยหนักประมาณ หกสิบ กรัมนะฮะก็จะใช้ Fairway เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กรัม ทีนี้ก็อาจจะต้องไปซื้อ flex ที่แข็งขึ้นน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นแล้วมา trim ปลายออก ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะในก้านที่เป็นยุคใหม่เนี่ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นละนะครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยก้านที่เราจะนำมา Review เนี่ยคือเป็นก้านตัว TRPX หรือ Triple X นะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นก้าน Fairway โดยเฉพาะเลยนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นก้าน Fairway ที่ออกแบบมาเพื่อ ใช้สำหรับหัว Fairway โดยเฉพาะนะคือก้านที่ออกแบบมาเพื่อใช้หัว Fairway โดยเฉพาะเนี่ยนะฮะมันก็จะมีข้อดีคือเราเนี่ยไม่ต้องตัดเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นก้านไม้หนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องตัดความยาวเยอะนะฮะถ้าเกิดเอาไม้หนึ่งเนี่ยไปใส่ไม้สามเนี่ยโอเคแต่ถ้าเอาบางทีเนี่ยเอาไม้หนึ่งไปใส่ไม้ห้าหรือไม้เจ็ดเนี่ยบางทีเนี่ยมันตัดเรียกว่าเกินนะครับผมค่าที่ควรจะตัดทั้ง tip ทั้ง butt แล้วเนี่ยนะการดีด kick point ของก้านเนี่ยมันก็อาจจะนะฮะเรียกว่าสูญเสีย kick point ตรงนั้นไปยิ่งเป็นก้านที่เรียกว่าก้าน low kick ด้วยเนี่ยฮะก็จะยิ่งทำให้ก้านเนี่ยมีจุดดีดนะฮะที่เปลี่ยนแปลงไปตัว TRPX นะครับผมตัว Type เอ็ม เค นะฮะตัว เอ็ม เค เนี่ยก็คือเป็น Type ของ Fairway ของ TRPX เนี่ยที่ตีง่ายที่สุดนะฮะเหมาะกับคนที่ head speed ไม่สูงนะครับตัวน้ำหนักก้านตัวนี้ครับจะประมาณสัก ห้าสิบ กลางๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยคือ TRPX เนี่ยจะบ่งบอกความแข็งของก้านเนี่ยเป็นลักษณะของดาว ในรุ่น เอ็ม เค เนี่ยครับก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นก็คือ สาม ดาวด้วยกันคือตัวที่ หนึ่ง ดาวเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่อ่อนสุดก็เหมาะกับคนที่ speed อาจจะต่ำหน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นจะเป็น สอง ดาวและ สาม ดาวตามลำดับ ซึ่งตรงนี้นะฮะก้านตัวนี้เนี่ยเป็นก้านตัว Fairway เนี่ยตัว Fairway ตัวนี้เนี่ยจะเป็นก้านที่ทำให้บอลเนี่ยลอยง่ายนะครับผมตัวนี้เนี่ยคือเอ่อเป็นก้าน low kick นะฮะตัวนี้เป็น low kick เนี่ยบอลจะลอยง่ายคือปกติ Fairway ท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะมีปัญหาอยู่แล้วว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยตีลูกไม่ค่อยลอยนะฮะลูกที่ตีบนพื้นเนี่ยมันจะตียากนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยก้านตัวนี้เนี่ยทำให้ Fairway คุณเนี่ยนะครับลูกที่อยู่บน Fairway คุณเนี่ยตีได้ง่ายขึ้นนะครับผมบอลลอยในอากาศได้ง่ายขึ้นและตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยทำมาเรียกว่าใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงนะครับจากโทเล่นะครับทำให้นะครับก้านเสถียรนะฮะและบอลตีลอยและเข้า target ได้ง่ายขึ้นนะฮะซึ่งตัวนี้นะครับผมเหมาะกับนักกอล์ฟนะฮะที่อาจจะเรียกได้ว่ามี speed ที่ไม่สูงมากนัก นักกอล์ฟ senior นะครับผู้หญิงนะครับผมอันนี้น่าจะเหมาะกับตัว Type เอ็ม เค ตัวนี้เลยฮะท่านผู้ชมท่านไหนนะฮะสนใจนะฮะอยากจะลองนะครับผมหรือ test นะครับผมว่าก้าน TRPX ตัว Fairway ตัว Type เอ็ม เค เนี่ยครับผมคุณสมบัติเป็นยังไงนะฮะสามารถเข้ามาลองได้นะครับที่ Art of Golf Fitting Studio ครับผมเรามีเครื่อง Launch Monitor นะฮะลองแล้วก็จะได้ไม่ต้องเดาครับว่าตัวเลขออกมาเป็นยังไง ตัวเลขดีขึ้นขนาดไหนนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยต้องใช้เครื่อง Launch Monitor เท่านั้นนะฮะในการวิเคราะห์นะครับยังไงเนี่ยสนใจนะฮะเข้ามาลองได้ทุกวันนะฮะเราเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะครับผมถึงทุ่มครึ่งนะฮะเปิดให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดครับยังไงวันนี้นะครับผมและทีมงาน Menstory ต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวสารของรายการ Men Story เพียง following page และเลือก See First พร้อมกดกระดิ่ง subscribe ใน YouTube และคุณจะได้รับสาระความรู้จาก Men Story อย่างแน่นอน